พี่น้องหนุ่มสาวชาวโรงงานลาดกระบังและใกล้เคียงเตรียมมาสนุกรับของที่ระลึกได้ที่งานรีโวเฮลั่นนิคม พิเศษพนักงานโรงงานเพียงโชว์บัตรพนักงานรับของที่ระลึกภายในงานฟรีเฮลั่นให้สนั่นกับโปรโมชั่นจาก TOYOTA ชลบุรีพิเศษเฉพาะภายในงานเพียงจองรถไฮลักซ์รีโวรับส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เฮกันต่อกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเฮต่อที่หนึ่งเมื่อออกรถรับฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า สองพัน บาทเฮต่อที่สองลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกวันเฮต่อที่สามลุ้นรับบัตรกำนัลมูลค่า ห้าพัน บาทเชิญมาร่วมสนุกและชมคอนเสิร์ตฟรี สอง วันเท่านั้น วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พบกับนักร้องหมอลำหน้าหล่อตรีชัยณรงค์ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมโชว์ cover dance จากน้องๆนักเรียน และต่อด้วยคอนเสิร์ตจากนางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นยูกิไทโอซัง งานนี้ได้ทั้งของรางวัลมากมายและชมคอนเสิร์ตฟรีไม่มาไม่ได้แล้วนะพี่น้องแล้วเจอกันที่งาน โอเฮลั่นนิคมณตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังเริ่มเปิดบูธตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป